สวัสดีครับแฟนๆชนะข้างโค้ชนะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมมาฝากกันนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เปแอสเช นะครับเกมแรกลิเวอร์พูลนั้นไปชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทั้งทั้งที่ เปแอสเช นั้นเล่นได้ดีกว่านะครับบุกมากกว่าแต่ลิเวอร์พูลก็เอาตัวรอดกลับมาได้ทำให้มีความได้เปรียบนะครับหนึ่งประตูแต่กลับมาเล่นในบ้านเกมล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับก็ยังทำผลงานต่อเนื่องนะครับเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้โดยการส่งผู้เล่นตัวหลักๆลงสนามเพราะฉะนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่มีความกังวลอะไรแล้วครับเล่นในบ้านอย่างน้อยเสมอไว้ก่อนนะครับแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลในบ้านจะทำผลงานได้ดีนะครับโดยเกมล่าสุดลิเวอร์พูลเคยชนะเปแอสเชสามประตูต่อสองนะครับเกมนี้ผมเชื่อว่าจะมีประตูเยอะแน่นอนเกมแรกลิเวอร์พูลได้ประตูในช่วงท้ายเกมนะครับจากฮาวิเอลเลียสและก็ดาวินนูเยสเป็นคนเปิดบอลให้ฮาวิเอลเลียสแต่เชื่อว่าเกมนี้สองคนน่าจะนั่งเป็นสำรองนะครับดูจากผลงานจากเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ดาวินนูเยสลงมาเป็นตัวจริงนะฮะแต่ผลงานก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ยิงประตูกลับมาให้ลิเวอร์พูลได้ส่วนเอลเลียสนั้นลงมาเป็นสำรองนะครับลิเวอร์พูลห้าเกมในบ้านหลังสุดลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยนะครับชนะเกินสองประตูขึ้นมาทุกเกมนะครับขณะที่ทางฝั่งของเปแอสเชเกมล่าสุดไปถล่มชาวบ้านเข้ามาในลีกเอิงนะสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เปแอสเชนั้นห้าเกมเยือนหลังสุดพวกเขาก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับชนะน้อยสุดคือชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตัวเจ็บลิเวอร์พูลมีกักโปคอนเนอร์บรัดลีย์ครับขณะที่เปแอสเชตัวเจ็บไม่มีเลยนะครับก็จะนำมาโดยอุสมันเดมเบเล่นะครับอย่างเกมล่าสุดบาโคล่ากอนซาโลรามอสนะครับแล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะครับเหมาประตูด้วยนะครับก็ทำให้ผลงานนั้นยอดเยี่ยมมากนะครับเกมรับผมว่ามีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับเปแอสเชนะครับถ้าใช้ปาโชกับบาราโดนะครับแล้วก็แนวรุกยังมีอีคังอินนะฮะมี จาวเนเวสนะครับบาโคล่านะครับอุสมันเดมเบเล่เติมเกมเข้ามาขณะที่ลิเวอร์พูลก็เหมือนเดิมนะครับซันล่านะครับดีอาร์สนะโจต้านะครับก็น่าจะเป็นตัวหลักในแดนบนนะครับส่วนแผงหลังฟานไดโกนาเต้นะครับอลิสันเบเกอร์นะครับเกมนี้ผมมองแบบนี้นะครับลิเวอร์พูลเล่นนะฮะเสมอไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเสมอมีโอกาสโดนทางฝั่งของเปแอสเชบุกมาเฉือนชนะแน่ๆนะครับก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลจะเล่นสู้นะครับแล้วก็ในบ้านเข้าทางนะครับเปแอสเชบุกมาลิเวอร์พูลสวนกลับนะครับมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้นะครับ